ได้บ่หยังเด้ต้องแต่งมานี่เนาะ
โอ้ยชินนะยันฝนตกหันเวลากินเขาลูกเอ้ย
เอ อเอาไว้ไปเปลี่ยนบ่
โดยเอาไปเปลี่ยนเสื้อ
ได้หยังซะอันนี้
ซื้อชิ้นหมูชาวพันธุ์น่ะเด็กไปดันของกินที่เที่ยงแล้วเพิ่นเอาให้เพิ่นทอกให้แบบคนรู้จักกันหั่นนะ
เออ เออๆๆๆเออ
อืมที่เหลือแล้วเพิ่นเอาให้
ไปหยังไปโลกาบ่คือไปดำนามื้อนี้น่ะ
มื้อนี้หันไปดำนามื้อนี้ฮะ
ไปดำนา
โดยเมื่อวานนั้นลก
วานนี้ลก
โดย
เออ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนสิตกตอนค่ำๆได้นี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าหม้องแลงนี่ร้อนร้อนเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ยทางเรือนแม่อุษาเพิ่นนี่เนาะ เออคือมาเงียบแท้เด้บาดนี้พี่น้องเอ้ย มิดจีดีอยู่บาดนี้เนาะ อ่า ใช้ลองดูอ่าปิดแจ่วแล้วบ่ <laughs> เลยเอาทางแม่นุ่นเพิ่นก็มามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาจับกล้องให้ข้อยแหน่ อืมน้อยๆเราก็มา
มันมันอยากหยอกได้ <laughs> สบายดีป่ะลุงเลยเนาะ
โดย <laughs> อยากหยอกเนาะ
เลย
อ๋อบ่งนี่มาแล้วพุ่นน่ะ
ฝนมาแล้ว
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย
โอ้ ย สบายดีป่ะลุงรู้ไหมลูก เอ้าตายแล้วย่านมา
มีแต่อยากเมื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย อาโตแม่อุตสาได้หยัง
ระวังหัวตามรังกะซีลูก
มาแต่โลกาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจักโมงนี่เบิ่งก่อน
มืดผ้ามืดฝนมาเลย
คือได้ย่างมานี่เนาะ
อ๋อเพิ่นมาหับมาส่ง
บ่พัดกันย่างเมื่อเบื้องนั้นเลยกับแม่น้องหมวย
อ๋อ
แม่ก็ย่างเข้ามาพี่จอดนะ
โดย อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเฮา
เพราะว่าเพิ่นไล่พ้นรถไปแล้ว
ได้จักมัดเจ้าน่ะ
อันนั้นกล้าคนกล้าลูก
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะทางแม่อุตสาเพิ่นเนาะได้บ่หยังเด้ต้องแต่งมานี่เนาะ
โอ้ยชินนะยันฝนตกหันเวลากินเขาลูกเอ้ย
เอ อเอาไว้ไปเปลี่ยนบ่
โดยเอาไปเปลี่ยนเสื้อ
ได้หยังซะอันนี้
ซื้อชิ้นหมูชาวพันธุ์น่ะเด็กไปดันของกินที่เที่ยงแล้วเพิ่นเอาให้เพิ่นทอกให้แบบคนรู้จักกันหั่นนะ
เออ เออๆๆเออ
อืมที่เหลือแล้วเพิ่นเอาให้
ไปหยังไปโลกาบ่คือไปดำนามื้อนี้น่ะ
มื้อนี้หันไปดำนามื้อนี้ฮะ
ไปดำนา
โดยเมื่อวานนั้นลก
วานนี้ลก
โดย
เออ เอฟ ซี ให้บ่แสนตามไปถ่ายแม่อุตสาดำนาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
ยังว่าไปรับหน้าอยู่ไหนติ
<laughs> เออเออเนาะ
<laughs> ว่าโอ้ยเนาะ
เออแม่ โดยโดยโดย
เออ
เออสบายดี
โดยสบายดีเนาะ
โดยโดยโดย โอ้
โอ้ย
เออเออก็ลงทางวัดอะลูกเออ
เอฟซี เพิ่นคิดฮอดอยู่ว่าอ๋อบ่เห็นแม่อุตสามื้อนี้ว่าซั่น
โดย <laughs> ลงทางวัดไปแล้วลูกพุ่นเบืองพุ่น
อืม อ่า
บุญบังไพ่พุ่นได้ทางนั้นแหละ ลงไปเรื่อยๆ
ไปทางพุ่นบ่
โดย
ใกล้ใกล้แล้วบ่บัดนี้
ฮะ
ใกล้แล้วบ่ ดำนาน่ะแล้ว
บ่มื้ออื่น
มื้อแล้วบ่
มื้ออื่น จักจักแล้วบ่แล้วมื้ออื่นยันบ่ฮื้ออยู่
อ่า ภาพมันบ่นั่นบ่ไปแม่เข้าไปอันนั้นก็จะ
โดยโดย โดยยันบ่ฮื้ออยู่ลูกยันบ่ฮื้อจังแล้ว
อ่า อ่าเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนก็ได้เนาะ
โดยโดย บ่ได้บ่ได้เปลี่ยนก็ย่าลูกเพราะว่ายังสิอาบน้ำอยู่เด้
เออ บ่หนาวบ่
เออยะยะบ่บ่นาวปานใดดอกลูก
อ่าผู้
อ่ะไปไปเมียนไป
ผู้ผู้ซื้อเพิ่นซื้อสร้างนี่ก็ไปนำกันบ่นี่
บ่บ่ได้ไปลูก
เอ้ยมาไปนำกันนะ
เอาไปทางนี่คือเอออุ่นเขาบ่
อ่า
ปลาหนึ่งเขาได้เขา
อ่าโอ้ลูกชายหนึ่งเข้า
ท่าน ท่านที่ก็อุ่นก็ลูก
เออ
ก็ยะมื้ออื่นเช้าก็อุ่นเออมื้ออื่นเช้าก็อุ่น
อืม นี่นายย้อนอยู่ได้พี่น้อยเนาะ
อย่างฉันแหละ
เอฟซี เพิ่นว่าลูกชายแม่อุตสาคนใหญ่ขี้คร้านว่าซั่นพี่น้อง
ลูกก็ได้
<laughs>
<laughs>
ยังบ่เห็นเพิ่นเฮ็ดพี่น้อยเนาะเพราะว่ามาแต่เทื่อส่วนหลายก็มีแต่แม่เพิ่นเฮ็ดเด้ อ่าบัดบัดพ่อแม่เพิ่นไปเวียกไปงานได้ดีกะ
โดย
กะเพิ่งพาอาศัยได้อยู่พี่น้อยเนาะ
ไปเด็กไปงาน โดย
นี่หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอยู่เฮือนอยู่ซ่านหาอยู่ในกินสู่สร้างกินกะถือว่าได้ย้อนอยู่
โดยแบบนี้แหละลูกก็ได้ใช้อยู่หั่นนะ
เนาะ อืมพอได้อาศัยอยู่เนาะแม่เนาะ
โดยโดยโดยโอ้ยบักหลา
อ่า <laughs> พาลูกชายมานำมื้อนี่
โดย
มันยังมันยังไงนี่ไหม้บ่นี่
นี่ใช่โอ้โอ้ไม่ในติ๊บนะลูกมันออกเลยบ่ได้
ระวังนะนี่นี่นี่บ่เห็นบ่นี่ บ่เห็นหุ่งบ่นี่ เออ
ไม่ในติ๊บมาเด้เด้เด้
ไม่ติบเข้าให้เด้มึงแน่
โดย
ระวังเลยไปสิโผโผ
เออมันเก่าแล้วนะติ๊บเข่าตัวนี้ลูก มันออกมันออกค่ะนะไม่ออกค่ะนะ
<laughs> เออบ่เห็นฮอดเสียนพี่น้องเนาะระวังเลยกินลงไปท้อง
บ่ อืมอย่างว่า
ไปจักมื้อสองมื้อแล้วเนาะ
โอ้ยสองมือแล้วลูกเอ้ยอืมสองมือแล้ว
บ่ได้มาแต่เหิงมาวันนี้ก็
โดย
สิแล้วบ่แล้วเนาะ
โอ้ย
อาจักยังว่า
มาอยู่วันหน้าก็นอนนะบัดนี้
ขึ้นไปกวดอยู่เออไกลสิแล้วเลยว่ะหมู่บ้านนี่นะ
เออเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วมื้อนี้
จักเบิ่งเอาไปเบิ่งก่อน
มาค่ำแน่แม่มื้อนี้เนาะเพราะว่า
โดยโดยโดย
อ่าอยู่ทางบ้านน่ะเพิ่นเพิ่นเลือกในบ้านพี่น้องอะเนาะก็เลย
โอ้
อ่าเลือกเลือกในบ้าน
โดยโดย
อ่าพ่อใหญ่บ้านนั่นแหละพี่น้องเนาะ
โอ้ยังแต่ห้องนี้เนาะมันห้องสุดท้ายเนาะ
ก็เลย อ่าก็เลยมาค่ำแน่ ทางน้องเพิ่นได้หยังสู่กินทางกินหำมื้อนี้
อือ จักคือกันแม่ก็บ่ได้มีหยังแหละลูกเอ้ยเออ
บ่ อ๋อไปซื้อลาบบ่ ซื้อลาบกิน
โอ้งามเลยเนาะบาทนี่แหละ
อ่า โอ้ โอ้นี่ก็แล้วนี่ก็แล้ว โอ้แล้วบ่ได้ตัวนี่
อาจักคนฉันหำมื้อนี้จักคน อาฉันบ่เก่งแต่บัดนี้
อืม
อืมเก่งนี่ฉันคนเฮ็ดอีหลีหลอเนาะ
อยู่เนาะ มาหามาหาแม่
ป้าถูยังเท่านี้ลูกเอ้ยยังแต่ห้องเดียว นี่ห้องเดียวห้องสุดท้ายนี่
บ่แล้วสอง
โดยแล้วมันแล้วลูก
นี่ได้จ้ะ
เอาเพิ่นกลัวบ่
เอ่อ
ยังตัวนั้นฝาเดียวหันฝาน้อยนั่น
โอ้อันนี้พาเดียวเพิ่นเฮ็ดค่าเดียวก็แล้วอันนี้
โดย
มาสองคนโอ้
แล้วมื้ออื่นแหละประมาณ
เออ
บ่อื่นน่ะแม่นแล้วเนาะโบกเนาะ
ทางนี้นะ โดย ยังแต่ด้าน
แต่ทางในนี่แม่นแล้วทางในออกไปนอกนำนะ
ก็ทั้งข้างเฮ็ดยังอีกบ่นี่ เออมื้ออื่นได้เพิ่นบกทางนอกบ่
บ่มื้อนี่ได้ได้ออกมาพี่แล้วมื้อนี่
โดย
มื้อนี่ได้ออกมานอก
ได้มาออกห้องนอกนี่เนาะ
อื
อ่า
มเพิ่นก็ไวลีเนาะ
อ่า อ่าอ่า อาดีแล้วแหละแม่ไว้จึงจึงได้นอนไว้
อืม่ โดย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  เอาออกนึกว่าไผน่ะลูกใช่จะทานก็พ่อสิหมดบ่ทานหั่น
อ่า อ่า อ่า
นี่ได้
หิวข้าวแห้งกำลังเร่งตอนนี้เนาะ
เอาออกแน่โดนพื้นน่ะลูก
<laughs> อ่
แม่นเอาออก
ใส่เกิบไปถิ่มแม่นใส่ละบัดนี้
า
อืม
ตำนานตำนานบ่ใส่เกิบนี่
โอ้บักหลาก็มานำพอเนาะวันนี้เนาะ
ตะกี้ ว่าบ่แสนว่าแต่ทางนอกเพิ่นที่คือบ่ใส่เกิบติ
โดย
ลูกชายตัวเองก็บ่ใส่เกิบพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เป็นหยังได้
เองเนาะ
ใหญ่แล้ว
โอ้ถอดเกิบแล้วขึ้นเฮือนถอดเกิบ
ห่าน โอ้บอกแล้วขึ้นเฮือนถอดเกิบมา
อ๋อ
แต่เราขึ้นรถเรา
เด้เกิบมาเด้
โอ้พูดดิพูดดิ
ยังถอดเกิบวะ
อืมลูกเอ้ย
เรามารมารยาทเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลูกไปเบิ่งป่าไว้อยู่พุ่นใดขึ้นเฮือนไม่เท่าถอดเกิบ
โอ้อันนี้คือคนมารยาทด้วยนี่
อย่าเผาถอดลูกเพราะว่าไม่เท่ายังบ่ได้ปูพื้นได้ลูกเอ้ยมันยังบ่ได้ปูกะโลลูก
เออ
เออใส่ลูกลูกอืมโอ้ถอดเกิบเออถอด
ขึ้นมาเฮือนถอดเกิ
แต่เราแต่
เกิบ
บแล้วว่ะ
เราขึ้นรถเรายังถอดเกิบวะ
อืมแนวสะอาดเนาะคือว่าหั่นแหละ
เออ
มารยาทเด้อล่ะ
โดย
อ่าเออ
อืมจังว่า
มืดผ้ามืดฝนมาเลยเนาะมึงเนี่ย
จังซี่แหละลูกเอ้ย
ลำอิ่มเนาะแม่เนาะมึงเนี่ย
สองมื้อแล้วบ่ตกคันบ่ตกก็เปียกแล้วคู่มื้อแล้วอันนี้บุญนี่เลยยามแบบว่า
สตกได้ผลนี่ อ่า
ดำนานะบ่ได้ตกนะ มันจะเป็นตกช่วงแลงช่วงมืดพุ่นนะประมาณแปด
อ่าอ่า เออ
เก้าโมงจะสิบโมงเนาะ ก็ดีอยู่แดดก็สร้างอดได้แดดเพราะว่าหนาวติมันฝนตกหั้นนะ
อืม อืม
หนาวก็อดเอาแล้วทั้งหลายหมู่เฮ็ด แม่ก็อดเอาอืม
อืม
แหละ
อ่าโธ่เบิดมื้อมื้อนี้เนาะแม่เนาะ
อืมหมดมื้อแล้วลูกแนวนี้แหละ
อ่า
อืม
พอได้พอได้เงินใช้วันเท่าไหร่ก็เพิ่นจ้างนะ
โดย โอ้ยวันละแสนห้าลูก แสนห้าแล้วก็จักสบู่จักไปทางนั้นมันบ่เออบ่ว่าสิเหลือแสนห้าแต่ละมื้อแต่ละมื้อจังซั่นนะ <laughs> บ่เต็มดอกลูกบ่เต็ม
เออบ่แล้วก็สมมุติว่าได้เงินมา
ไล่มาแล้วก็ซื้อกิน
อันนี้แล้วแล้วเพิ่นจ่ายแล้วบ่นี่น่ะ
โดย จ่ายแล้ว
อ่า
มื้อใดก็จ่ายมื้อนั้น
แล้วมื้อใดใจมื้อนั้น
ว่า
โดย
อ่าฮอดเวลาเลิกปุ๊บแล้วเพิ่นจ่ายโลดเนาะแสนห้าจวดเลย
โดย อืมเมื่อวานก็ปลาทูซาวเนี่ยกับลูกเด้มื้อนี้ซื้อหมูซาวเฉพาะของกินหั่น
อ่า อันเด้ พอได
แล้วก็กินของลูกมา
้
ก็ได้ซื้อกินเนาะ
ให้แน่เมื่อวานหั่นแหละลูก
ซื้อไปวันๆนั่นแหละเนาะแม่เนาะ
โดย กับชะบูแฟบเนาะคือแรงมื้อนี้หั่นเด้
แต่ว่าเรา บ่ได้เฮา เฮามาพี่เฮาแบบบ่ได้มีทะแนวเฮ็ดเด้เนาะ
โดยห้าบ่มีแล้วลูก
ถ่านเด้แต่ก่อนนี่ว่าทางแม่เพิ่นว่าอาศัยถ่านเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยปะ บ่มีแนวเฮ็ดปานแฮงกะเต็ก
อืม
พอไปดำอยู่เนาะ
เนาะลูกเนาะอือ
อ
โดย
เราบ่มีแนวเฮ็ด
่า
ช่วงนี้หั่น
โดย อ่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่น
กดไปแล้วลูกเอ้ย
เพิ่นว่ามีมีหม้องสิให้เฮ็ดถ่านอยู่แต่ว่าตัวนี้เพิ่นว่าอยากคุยหลังไมค์พี่น้องเนาะแต่ว่าทางบ่แสนยังบ่ได้โทรหาเพิ่นอยู่
โดยลูก
อ่าอยู่อยู่ในบ้านนี่แหละแม่เอ้ยหั้นนะ
เอ้า โอ้
อ่าอยู่ในบ้านนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลูกสิให้คุยกับเพิ่นหรอกบ่ได้เนาะแต่เพิ่นอยากคุยนำอยู่
โดยลูกโดยโดยโดย โดย
เพราะว่าเพิ่นมี พี่น้องหรือว่าคนรู้จักกันอยู่นี่อะนะ
โอ
อ่า
้
เพิ่นสิเว้าให้ก็ว่าคือว่าอยากเอาทุ่งเผาถ่านคือเก่าซี้นะ
โดย กับ
ก็ได้
สมมุติว่าเฮ็ดดินตอนนั้นสมมุติเนาะแบบว่าในนี้หันเฮ็ดได้แม่ก็ไปจอบเอาตอนกลางคืนน่ะนะบ่ยาก
อืม แม่นเพราะว่าเพิ่นถ้าเพิ่นอยากคุยกับแม่น่ะว่าแม่สิเฮ็ดบ่เท่านั้นแหละ
โดย
อ่าเพิ่นสิคุยกัน อ่าบ่แซนก็โอ้เพิ่นบอกมาแต่โดนแล้วแหละพี่น้องเนาะยังยังบ่ได้โทรหาเพิ่นอยู่ อ่าแล้วสิโทรให้ทางแม่เพิ่นโอ้ลมกัน
เฮ็ดหั้นแหละลูกเฮ็ดหั้นแหละเพราะว่าแม่ก็ปลูกผักเนาะในนี้เนาะ
อยากอยากเฮ็ดคือเก่าถ่านนี่เนาะ
อืมเฮ็ดอะลูกเฮ็ดนั่นแหละเงินลูกเฮ็ดได้ใช้จ่ายต่อมื้อลูกเอ้ย
เออ แต่จ่ายต่อมื้อสมมุติว่าได้ได้แสนได้แสนห้านี่ห้าสิบนี่เบิดเลย
หมด
บ่เหลือหยังเลย
หมดแล้ว
เพิ่นได้จกตัวแสนให้อีกซ้ำ
โดย ได้ยังได้เงินแปดสิบพันลูก
เออ
เงินลูกไปจะกินอันนั้นอันนี้อะเด้เออเขาก็ได้อยู่พลซาวเขาก็ได้อืมเด็กน้อย
อาๆๆ อา
โลกา
มื้อบ่ติได้มื้อ
บ่คนกล้าลูก
มื้อละแสนห้าพี่น้องเอ้ยเนาะเงินแสนห้านี่
อืมคนกล้า คนกล้าไปยายยายๆเด้
เพิ่นก็ให้อยู่
โดยเพิ่นก็ให้ซาว
อ่า
เออปัดขนอก
ก็เราซื้อเครื่องบัดมันน่ะแพงเนาะบ่หยังอะเนาะ
แพงลูกให้เด้หมูน้อยเดียวเนี่ยสาวพันน้อยเดียวเลยฮะเด้
อืม
บ่ได้ก็เศรษฐกิจเงินเฟ้อเนาะ
ก็อิ่มแรงมื้อนี้แล้วก็แล้ว
แต่กี้แต่กี้นี่ซาวพันนี่
โดย
ซาวพันนี่ซื้อให้กินนี่อิ่มเบิดเดะ
แม่นอิ่ม
สบู่กันแก้วนึงยังก็ละหกพันแล้วอืมสบู่
สิเว้าตะกี้ยังหากะผ่านมาสามปีนี่สามพันนี่ซื้อแนวกิน
แพงแล้วเดี๋ยวนี้ลูกเอ
เออ
อิ่มเบิดโลด
้ย
โดย
เดี๋ยวนี้มันบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้อุ๊ยระวังตก
ยังว่า
อ่า
เด้อลูกนะไปนั่งนำพ่อ
ครอบครัวสองสามคนนี่
โดย
นี่ซ้ำนี่
สี่สิบพันนี่โอ๊ยอิ่มเบิดครอบครัวแล้วเดี๋ยวนี้บ่ได้หลักต้องหลักแสน
บ่ได้ลูกมันมีแต่แพงเบิดอีหยังก็ได้
สองแสนขึ้นไป อ่าครอบครัวใดสิใหญ่นี่ก็ สองสามแสนไปได้เดี๋ยวนี้
ซื้อชิ้นซื้อหยังสองสามแสน
ไปเอารถพ่อไป
เอารถนำรถพ่อไป
อืมอย่ากินน้ำคือ
อืม
ลูกไป
บ่เอาน้ำให้น้องกินนะลูกน้ำเป็นกระตุกเขาเด้
เอาได้บ่
บ่อยากกินน้ำอยู่เรือน
เอาน้ำเป็นกระตุกลูก
เอาเป็นเป็นพุกกันบ่
เอาเป็นกระตุกก็มีให้เด้เต็มปุกให้เด้ที่ว่าอาม่าเด้อเด้พูดอยู่แจเบิ่งนั่นลูก
อ่า อ่ามาให้น้องอยู่ครับ โอ
บ่อยาก้กินได้ของพ่ออยู่เลย
ย
อยากกินน้ำอยู่เรือน
แม่นเนาะ
<laughs> เอออย่ากินน้ำอยู่เฮือน โอ้ยอย่ากินน้ำอยู่เฮือนไม่เท่าเนาะ
ยัง
เออมันมาหัวหน้าเนาะมันมาเช็กงานเด้นี่
ลูกหลานก็ได้
โอ
อ้ยากกินก็อยากกินอยู่นำอันเรือนเพิ่นโลดน่ะนี่เนาะ
ย เออ
อืมเออให้น้องลูก
ขอบใจอ้ายไหมลูกใจเด้
โดยยังบ่ทันได้แล้วลูกเอ้ย
อ
เออยังบ่ทันได้แล้วพ่อยังเฮ็ด
ระวัง
อืม
อยู่
ตกลูก
อ่าทรายนี่ก็คือสิพออยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังหลายอยู่ลูกเอ้ยทราย
อ่าเพราะว่าทางในก็ถือว่า ส่ำว่าแล้วนะยังเหลือแต่
โดย
อัน
ด้านนอกเนาะ
นี่ข้างเดียวน้อยๆหนึ่งอะนะ วันนี้ก็สิมาบุกอยู่นอกแล้วบัดนี้
ห้องนี้แหละลูกนี่ห้องนี้กับนี้นี่ทางนอกโดย
อ่า ห้องนี้ อ่า
มื้ออื่นนี่เนาะจะเป็นห้องนี้มื้ออื่นหั่น
อ่าโดย
แหละมื้อฮือมื้อ
โอ้ทางน้องดิงๆเพิ่น
มื้อหน้าก็ สิเป็นภายนอกแล้วบาดนี้
ใช้โทรศัพท์ใหม่ไหนล่ะ ใช้ดีบ่โทรศัพท์ใหม่น่ะ ฮะ ใช้ใช้ดีอยู่
ไปใช้
แม่อยู่อยู่บ่แม่อยู่เรือนอยู่บ่ ไปขายเครื่อง
อ๋อไปแล้ว
เออบ่ได้อยู่เพิ่นก็เนาะ
โดย
ไปตลอดเลย
หาเงิน
อืม
หาเงินเนาะ
โอ้ระวังตกลูกบ่ไปเด้
จำว่า จำว่าอั่น แม่ค้านี่คือว่าโดยสบายดีล่ะ คือว่าสิไปไทยบ่แม่เจ้าสิไปไทยบ่ <laughs> เอ้าจังว่าแต่บัดนี้เนาะไอ้เฮือนงามแล้วสิไปปะเฮือนงามบ่บัดนี้
ลูกสองคนอยู่
อ๋อเพิ่นสิให้เจ้าอยู่บ่
คือยินแบบนั้นแรงวันนี้
อ๋อ อ้าวบัดนี้
มีงานก็ไป บ่มีงานก็บ่ได้ไป
อ๋อแบบว่าเพิ่นยังถามเบิ่งเวียกเบิ่งงานอยู่ อ่าแบบว่าทางแม่เพิ่นน่ะได้ยินคร่าวๆอยู่ว่า สิไปหาเงิน
โดย
ส่งลูกเรียนหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
หั้นน่ะคือตามจุดประสงค์ทางแม่เพิ่นได้ยินเพิ่นเว้าแนวนี้หั้นนะ ถ้าว่า บ่มีเงินช่วงว่าทางน้องเพิ่นเปิดเรียนบัดสิสิยากอีกหั้นนะ
ต้องใช้เงินเนาะ
อ่าใช้เงินแหน่ขึ้นห้องใหญ่ไปแฮ่งใช้เงินหลายไปอีก
โดย
อ่าปีหนึ่งเบิดเท่าใดก่ออีหล่ะ
ก็สี่ห้าล้าน
อืมค่าใช้จ่ายเนาะ
โดย ปีนี้บ่รู้ว่าเท่าใด
เอ่อบ่ได้รวมเบิ่งแต่ว่าแบบว่าเออปีนี้เบิดเท่าใดไปโรงเรียนแม่เจ้าให้มื้อละจักพัน
สามสิบ บางเทื่อก็สี่สิบ ถ้าอาจารย์เก็บ
อ๋อ
ขึ้นมแล้วบ่
ก็ โดย ม. สอง ปีนี้
อ๋อ
ขึ้นปใหญ่แน่แล้วก็ใช้จ่ายหลายขึ้นเนาะ
โดย โดยเนาะมีความใฝ่ฝันแนวใดเรียนจบแล้วสิไปเป็นหยังเป็นทหารตำรวจเป็นแพทย์เป็นหมอบ่หรือว่าแนวใด <laughs> เอ้าเนาะ
อยากเป็นหมอนู่นเนาะ
เป็นบ่
อยากเป็นหมอ
อันนู้นตอบแทนเด้อบ่ได้ยาก
หมอยังคือ
อยากเป็นหมอบ่
อันนู้นอันนู้นแต่ว่าล่มใช่นะลูก
เออตกแล้วลูก
ตกใส่หมู่หนึ่งไอ้ลูกอันนู้นอยากเป็นหยังอันนู้นน่ะ
อ่ะชุกแล้วบ่เข่ากี้คือบ่บ่ชิกลูก
ฮะ อันนู้นอยากเป็นหยังเรียนเก่งๆแล้วน่ะเรียนจบ
เดิน แม่เบิ่งเข่าก่อน
ฮะ อันนู้นยังเป็นตำรวจบ่ลูก
เออจะเป็นตำรวจบ่บักหล่านะ
นี่ใส่เสื้อกาตำรวจจ้ะมึงแน่นี่
อืมมันธรรมดาเนาะ
นี่จับโจรมาเลยนี่
กีฬาลาว
อืมใหญ่ส่ำนี้แหละ
เออแม่นบ่
โอ้ยพอก็ได้
ใหญ่แล้วเออไหนบ่นี่
ถามไปเบิ่งนี่แหละถามความฝันเบิ่งเนาะบางเทื่อคนเราต้องมีเป้าหมายแล้วก็ความใฝ่ฝันได้จั่งอ่ามีกำลังใจ
เรียนต่อเนาะ
ร่ำเรียนต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออยังเด้อยัง
ถ้าแบบเฉยๆบ่มีหยังนี่บ่มีเป้าหมายนี่มันมันสิขี้คร้านเนาะ
ยังยังบ่ได้อันนั้น
เออถ้าเราบ่มีเป้าหมายมันสิขี้คร้านเออ
เรียนจบแล้วเรียนจบแล้วมาเป็นแม่ค้าก็เก่ง
เออ เออแม่นเก่งคือกันได้คันเป็นแม่ค้าค้าขายนี่
เป็น เออเก่งเราเรียนจบแล้วเราได้ความรู้แล้วเรามาค้าขายก็เก่งคือกัน
อา เออเฮ็ดหยังก็ได้คันเราเรียนจบแล้วน่ะเราเป็นได้เด้แต่ว่าเรื่องเลขนี่บ่แสนยอมเลยพี่น้องเด้อ
ได้ต้องได้ใช้เครื่องคิดเลขคือกัน
เออ ตำเลยแหละคันบ่อ่าเป็นแต่หนึ่งบวกหนึ่ง สองบวกสองเท่านั้นแหละเออเท่านั้นแหละคันว่ากายหันดืนหันลักสิบลักซ่าขึ้นไปนะมันอยู่แล้วแหละบาดนี้
เราเก่งเลย
ยอมน้องเตี้ยเลยพี่น้องเอ้ย
ให้ใช้เครื่องคิดเลขแล้ว
อ่าแต่ว่าใช้เรื่องคิดเลขน่ะคิดได้เป็นแต่ว่าเป็นนำเราเรียนแหละเราเรียนน่ะ
บ่ถึงบ่
มันถูกปลูกฝังตั้งแต่เรียนน่ะเป็นรอยใช้คอมพิวเตอร์
เออ
เออเวลาครูเพิ่นเฮ็ดกายกายอันว่าหัดกายมาให้น่ะ
เออๆ
ให้เขียนลงในนั้นไปเอาให้ไปซื้อมุงกันมันมีเครื่องคิดเครื่องคิดเลขอะเด้
เอ อจะคิดเลขแล้วจะนะ
มันโลดเป็นไปซั่นเลยบาดนี้โอ้ก็เอ้ยบ่เป็นบาดนี้โอ้ย
ได้เลยเนาะ
นับมือเอาได้
เอออันนี้เว้าในความงูตัวเองให้เพิ่นฟังอยู่นะ
ว่าน้องมันเอาเป็นตัวอย่างว่า
เออบ่บ่ดีเด้อน้องเด้อแบบนี้เอาคอมพิวเตอร์น่ะคันว่าเราคันว่าเราเป็นแล้วน่ะเราใช้น่ะบ่เป็นหยังเออเรารู้แต่ว่าเราอยากไวซื่อๆนะอ่าคือคือว่าเราไปไปใช้ตั้งแต่อยู่ในห้องเรียนพู้นบาดนี้โธ่
แม่ วันนี้ฮอดเช้าแล้วอยู่ตึ้งอะ
ว้ายคักเป็นหยังบาดนี้เออโอ้
วันนี้พัฒนาบ่ได้แล้วบ่วันนี้นะ
บ่ได้บัดนี้มันเต็มเลยเด้มันถังขยะหลายเลยอยู่ในนี่ <laughs> ความจำมันหลาย <laughs> โอ้ยว่ะ มีกับข้าวอยู่บ่อยู่เรือนมื้อนี้
มี
เอ่อจะเฮ็ดเป็นอยู่บ่
เป็นอยู่
อ้ายเนาะพี่น้องเอ้ย
ชิ้นจ้ำ
ชิ้นจ้ำโอ้
มีจีนจ้ำอีก
เออชิ้นจ้ำติ
บ่
เออชิ้นจ้ำเฮ็ดไปได้ล่ะชิ้นจ้ำน่ะ
แต่สิเอาสุกเลือกเอาแบบพอดีลวกเอาหั้นนะ
แบบจ้ำแจ่วนะลวกจ้ำแจ่วสิว่านะ
อ๋อ
โดย
ชิ้นจ้ำเนาะ
ตีนจ้ำ แม่น
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
ลวกขึ้นแล้วทกเลย เอาขึ้นแล้วทก เอาลงแล้วทกขึ้นเลย
เอาลงแล้วทบขึ้นแล้วก็มาจ้ำแจ่ว
อ๋อเคิ้นล้วนเนื้อเนาะอื
ลวกเนื้อนะตีนจ้ำ
ม แม่อุตสามีได้กินนะบ่
อ๋อ กะชิ้นหมูน่ะลูกไม่ซื้อสาวพันนั่นเด้
อ๋อโดยโดยโดย
ปลาทูหมดแล้วปลาทูเนาะ
ชุดเท่าไรชุดเท่าไรล่ะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพัน
ป๊าดตัวแพงเนาะ คือว่าแหละแพงเอออีหยังก็แพง
อ๋อ แม่นเป็นเนื้อพี่น้องเนาะ
บ่ติดอกลูกบ่ติดอก
อ๋อ
อืมเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพี่น้องเนาะ
ไม่ใช่ธรรมดา
อ่าลองเบิ่งบ่จักชุด
อ่ะลองเบิ่งก็ได้เนาะยังบ่ทันได้เคยกินน้ำน้องเพิ่นจักเทื่อได้อันอันลวกอัน
โดย
กันเด้อ
<laughs> ไปเช็คเบิ่งก่อนบ่
เช็คเบิ่งเช็คเบิ่งเนาะเบิ่งเครื่องก่อนเนาะ
<laughs> เออ เออเออ
อ่าถ้าบ่เลิกก็ต้องเช็คเบิ่งเครื่องก่อนเด้อว่า
อ่า
<laughs> บ่ให้เว้าแมลงลูก
พอตกได้ทางบ้านเฮาน่ะ
ตกแล้วนี่ค่ะ
อ๋อมืด
โอ
อ๋อมีแต่น้ำฝน
้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้เห็นมืดผมไปจากเมื่อบ้าน
อ้าวเอายังเมื่อบ้านแล้วบ่ลูกโอ้ยังเมื่อบ้าน
<laughs>
เดี๋ยวถาแนวกินน้ำเอื้อยก่อนลูกมานี่
แล้วได้
แม่อุตส่าห์ว่าคือไผลูกชายนี่
อืม อันนี้ฮั่นคือแม่
คือแม่
โดย
คือแม่แล้วเนาะ
อืมคือแม่
เบิดเลยบ่เสียเจ้า
เออระวังตกไอ้ใส่นั่นน่ะครับ
เออระวังนะลูกเด้
อืม
คือแม่
เฮ้ยเอามือเป็นลูกสาวบ่ผู้นี้เป็นลูกไผ่เนาะ
บ่มีลูกอันพอ
เออลูกไผ่เป็นบ่ลูกไผ่
เป็นผู้หญิงเพิ่นจะคืออัน
ฮะ
อืมค่อยๆจับหน่อยลูก
เออเป็น <laughs> โทรศัพท์พ่อนี่เด้อ
อื ม คะแนนใหญ่ปานนี้แล้วเนาะ
เออจักปีแล้วจ้ะจักปีแล้ว
ลำบากแต่น้อยๆแหละ
ห้าปี
อ๋อดึงแน่
น้องตุ้ยนุ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องตีนุ้ย
เออ
เบิ่งข้าวก่อน
เมื่อว่าบ่อยู่นำมนุน
บักช้างเฮ็ดได้บักช้างกินข้าวอยู่บ่ลูก
บ่เมื่อ <laughs> เออ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะฟ้าหอมแท้นี่เนาะ
โดยหอม
เฮ็ดให้บ่ใช่หิวข้าวแล้วบาดนี้
<laughs> กินข้าวข้าวข้าวร้อนๆจังหน่อยนี่
อ่อนอยู่บ่แม่
โดยก็อ้อนน่ะลูก
อ่อนอ่อนอยู่เนาะ
ขาวอยู่ได้แล้วเนาะ
โดย
จักสอบก็บ่ใช่ซื้อมาให้เท่านั้นน่ะ
ให้ดิ
สองสอบเป็นสองกระสอบเลยเนาะ
ตอนนั้น โดย
ชุดแรกก็หา
แต่มาแต่มาแต่แต่บิดกันเนาะมาอยู่นี่ก็ชอบนึง
อ่า
แล้วต่อมาก็ชอบนึง
สอง คือสองเนาะซื้อมาสองเทื่อเนาะ
โดย โดยต่อมาอีกก็ชอบนึง
เอ อ
ถามแล้ว
โดย
ยังอยู่แล้วว่าข้าวอะ
โดยยังลูก
อ่า
ยังอยู่
บ่อย่าล้างมือ
ให้ล้างมือ
ล้างตีน
เอาเลย
โอ้ยล้าง
โอ้
เฮ้ย
ตีนอีก
คุณนะน้ำก๊อกคุณนะลูกเอ้ย
โอ้ยเจ้ากันเนาะคือหมู่เลยกว่าลูกเอ้ย
มันล้างตีนพาน้องไปล้างนะไปลูก
จังหน่อย YouTube เพิ่นปิดคอมเมนต์พ่ออีกเด้นี่
มีอยู่บ่น้ำมันกระถางนะลูกกระถางเฮามีอยู่บ่ลูก
เดินไปถ่ายอันน้องยังน้องนุ่นก็ยังคิดคอมเมนต์วะ
อ่าปิดได้พี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่า มีบ่ ได้บ่
ได้บ่ลูก
อยากรับออเดอร์ไปเช็คเบิ่งของก่อนเราอะ
อ่า
มีอยู่บ่ลูก
มีผักบ่
ปือลิงหั่นนะ
เพิ่นไปเช็กเบิ่งอยู่
เออเขาบ่ได้ฮู้หมดนี่ ว่าผักของกินหั่นแหละ
อ่า
เธอสร้างก็พอ
<laughs>
อุดหนุนน้องเพิ่นก่อนจัก
เธอสร้างอย่าไปล้างบ่ลูกไปไปล้างแล้วแม่เฒ่าไปแม่เฒ่าพาไปล้าง โอ้บ่อีกโอ้บ่ได้
อืม
ให้แม่ให้แม่ไปล้างให้
เออมาแม่พาไปล้าง
บ่อีกแล้ว
ให้แม่ไปล้างให้เนาะ
ก็ได้มา โดยโอ้พากันไปล้าง
อืมคือแม่แหละ
ตีนพี่น้องเนาะโอ้สิได้คันมานำแบบ อ่านั่นเลยแหละพี่น้องเนาะ อยู่บ่ได้อยู่ซื่อได้บ่สินอนแต่ละมื้อนี่ก็โอ้ยเลิกคือกันได้ เออคนน้อยเพิ่นนี่ก็โอ้ย เอาว่าไปเขาว่าไปหน้าก็ ดิน เป็น ผู้ใดดินขี้ตม
โอ้ค่ะ
ฮะ มีบ่ เออมีอยู่เนาะ เอาให้เพิ่นเฮ็ดให้ชุดหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งไปไปเบิ่งน้องเพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะ อ่าก็
จากแบบใดแล้วเนาะแม่ก็ยังบ่ฮู้
อืม มันเป็นเนื้อจ้ำแบบคือลูกซื้อเคยซื้อมาให้แม่เด้
โอ้ โอ้โอ้ที่ฉันเข้าใจแล้วลูกเห็นแล้ว
อ่าแบบนั้นเด้แม่
โอ้แบบนี้เนาะ
อืม
โอ้เจ็ดสิบพัน
โดยไปไปเอานมไป
มาหลามาเอาลูก
ไปลูกไป
เออ
แล้วเฮ็ดได้อันที่ว่าดำให้ดำนาใกล้สิแล้วแล้วบ่ลูกลูกหั่นแหละ
ฮะ
เออแม่ลืมถามคิดอยู่ว่า
ว่ามันก็ยากได้แม่
โอ้แบบบ่มีน้ำบ่เนาะ
อ่ามันมันก็มีอยู่แม่แต่ว่า
มีแน่บ่มีแน่ซั่นเนาะโอ้ขาดเคินอิหยังนั่นแหละเนาะ
อ่า
คือว่าคน
คันคือว่ามารับแม่ไปลำนี่
บ่หลวงบ่หลาย
นั่นอยู่แต่ว่ามันอันนั้นโพดว่ะ
โดย แบบว่า
มันก็มันก็ไกลโพดอะนะแม่
โดยแม่นแม่นลูก
มันสิมันยากทางไปเนาะ
แม่นแล้ว แม่นแม่นแล้วแม่ก็คิดอยู่ไกลเติบอยู่ดอกไกลหั้นแล้ว
อ่า ยากทางไป
อืมไกลลูกเอ้ย ดำไปนั่นแหละเฮ็ดได้ได้
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้นมแบบแพ็กหนึ่งนี่
อันนี้บ่ให้ว่าแพง
เออแต่ก่อนนี่มัน
สิบพันได้อันนี้ฮะ
กล่องหนึ่งกินบ่เบิด
เอากล่องเดียวสิบพันแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
อ่าแต่แต่เริ่มที่ว่าบ่แสน
อันนี้ฮะ โดย
อ่าซื้อมาขายแต่ก่อนน่ะแต่คราวแบบ ขายอยู่ไร่อยู่นาน่ะ แพ็กหนึ่งนี่แม่นนตั้งแต่เราเปิดร้านค้าน้อยแต่กี้แพ็กหนึ่งสิบสองพันบ่ สิบแปดบ่
เดี๋ยวนี้
ผ่านมาโยกผ่านมาสามปีแล้วเนาะ
นี่
อืมเดี๋ยวนี้เนาะ
เดี๋ยวนี้ประมาณสี่สิบบาท
สี่สิบสามพัน
เออสี่สิบกว่า
อืมบอกได้สี่สิบสามพัน
แพ็กหนึ่งน่ะ
ขึ้นตั้งเท่าไรเท่าเนาะ
แหน่ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ความแตกต่างเนาะ
อืมแนวแพงแพงหมดทุกอย่างลูกแพงอิ
<laughs> เออก็คือว่า
ตอนสมัยเราขายเครื่อง
หยังก็ได้
ก็คือว่าได้สองแพ็กเนาะอ่ามันก็ได้สองแพ็กไอ้เด้อะ
อันนั้นยังว่าเงินเฮ็ดได้จังซี่แหละ
จำสิว่าอะไรกับเศรษฐกิจเงินเฟ้อ
อันนั้นก็แพงอันนี้ก็แพง
เออ
บัตรเครื่องบัตรเท่าไรอย่างเดียวบัตรเพิ่มจำนวนเงิน
แม่น
เออ มันก็แพงมาหยังก็ซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แพงลูกแต่น้ำมันยังกระตุกสิบพันแท้ดิเมื่อวานก็ได้ น้ำสะอาดนั่นแหละน้ำกระตุกใหญ่สิบพัน
อืม ว่านี่ก็ซื้อได้กินมาให้สร้างมันอยู่ว่านี่ก็แม่เอ้ยเนาะ
โดยลูก ก็เฮ็ดได้
อ่า น้ำยังอยู่บ่แม่น้ำ
น้ำกินหัน
โดย
ยังอยู่ลูกแม่ซื้อเมื่อวานกระตุกใหญ่เมื่อวานเออแบบนี้แหละนี่จึงไปหาเงินเนาะลูกเนาะอันนั้นอันนี้ขาดหันนะก็ซื้อ
ยังอยู่บ่ อ๋อโดยโดย โดย ไปแล้วมื้ออื่นก็คันว่านั้นก็บ่แซนก็สิเข้ามาใหม่อยู่คันว่านั้นน้ำก็น้ำในก็สิซื้อมาไว้ให้เด้อ
ก็ยาน โดยลูก โดยลูก
สิเข้ามาอยู่มื้ออื่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะ มาอยากมาค่ำแน่ช่วงนี้น่ะ
ถือว่าไปมื้ออื่นเนาะแม่ก็สิเป็น
เว้ยจักมื้อ
ประมาณนั้นแล้ววะแล้วแล้วว่ามื้ออื่นหั่น
แล้วบ่
โดย
มื้อฮื้อหยุดเนาะ
หยุด
อ๋อโดยโดย
หยุดมื้อฮื้อ
ตัวแลช่างเพิ่นก็ มาเนาะ ก็บ่ค่อยนั่นหรอกพี่น้องเนาะเรื่องกับข้าวกับน้ำบางเทื่อ อ่าแต่ก่อนน่ะเพิ่นเพิ่นก็หากินเองเพิ่นนำแหน่คันคือเราบ่อยู่ก็เพิ่นก็หากินเองเพิ่นนำซี้ได้แหม
โดยลูก
บ่ค่อยเพราะว่าเราก็บ่ได้รับว่าเราสิเลี้ยงข้าวเพิ่นเด้เนาะ
บ่
อ่าเพราะว่าอันนี้อันนี้เราหาให้เพิ่นกินซื่อๆเด้นี่น่ะเนาะ
โดย แบบว่าน้ำใจเนาะแบบว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วก็เมื่อยจั่งซั้นนะ
เออน้ำใจแต่ว่า ก็คือว่าเรามีเวียกมีหยังมาบ่ท่วงบ่ทันเพิ่นก็
โดยก็ไป
เพิ่นก็บ่ได้ยากเราปานใดดอกเรื่องช่างแต่ว่าเราอยากอยากให้เพิ่นหาให้เพิ่นกินนำบางเทื่อบางทีซี้นะ
โดย โดยลูกแม่นแล้ว
พี่น้องเอ้ยเนาะ มันเป็นจั่งซั้น <laughs> ได้บ่อีหล่ะ เออ อ๋อ
อีแม่แล้วก็ขามา
เพิ่นกำลังมาบ่ อ๋อใกล้สิฮอดแล้ว
โดย
อ๋อโดยโดยโดย
อ๋อ
ลองกินน้ำน่องคนจักชุด
อ่าเอาถ้าติดตามในคลิปของแม่นุ่นเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเนาะ
เมื่อวานนี้มาสามคันจอดทะเลสั่น
อ่าสร้าง มีไผแน่วานนี่น่ะ
สาวบุญลุงเหิมลุงเหิมก็สองสุดบอลลี่กับ เข่าสามกล่อง
โอ้
ได้นี่เนาะ
เนาะค่ำจักหน่อยแฮ่งงานเข้าอีกเด้นี่
เบาเสียง
เออจักหน่อยนี่
กับ สุดหนึ่ง
ออเดอร์เข้าได้เนาะ
อ่า
อืม
สาวบุญกับสองสุด
อ่าโดยโดยโดยเอาสายพี่น้องเนาะเด้อแม่เด้อ
โดยโดยลูก
อ่าโอเคโอเคแม่
โดยขอบมกขอบใจหลายๆลูกเด้ออยู่ดีมีแฮงโดยโดยโดย
เออมาเยี่ยมมายามถามข่าวไปแล้วเมื่อยอยู่บ่ดำนา
เออก็ธรรมดาลูกก็เมื่อยคือกันนั่นแหละแต่ก็อย่าโดยก็เมื่อยแน่ได้เฮ็ดเวียกลูกเอ้ย
เออมันก็เมื่อยแน่เนาะ เออ เรื่องเมื่อยนี่
อืมก็บ่เป็นหยัง
นอนอยู่ก็เมื่อยนั่งก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย
โดยเออก็เฮ็ดเวียกไปหั้นแหละ
บ่ได้เฮ็ดหยังก็เมื่อย
ก็ธรรมดาลูกเอ้ยเป็นของธรรมดาแหละหาเงินลูกเอ้ย
เฮ็ดเวียกสิบ่ให้เมื่อยเนาะแม่เนาะก็เมื่อยแน่แหละเนาะ
โดย มันก็ต้องจั่งได้เงินลูกเอ้ยจั่งซั้นนั่นแหละอย่าไปเฮ็ดไปลูกเอ้ยโดยโดยลูก
เอ อ สู้ๆสู้ๆแม่เนาะ เออ
บ่เป็นหยัง
ก็ยังมีกำลังใจคิดใช่ว่าเราไปเฮ็ดเวียกก็คิดใส่เห็นมีเรือนมีชานอยู่ส่ำนี้น่ะถือว่าของขวัญรางวัลชิ้นใหญ่แล้วนี่น่ะเนาะ
โดยลูก โดยโดย โดยลูก โดยลูก
กลัวถูกเลขอีก
โดยลูกมีเรือนอยู่ลูกก็มีแรง
ได้มี
<laughs> เออ
มีจักพันหนึ่ง
บางเทื่อถูกเลขเอาถูกเลขก็ถูกถูกเลขบ่ได้หลายก็บ่ได้ได้เรือนน่ะ
บ่ทุกข์น้อยเดียว
<laughs> อ้าว
บ่มันบ่จุบน้ำ
เออถูกเลขถูกบ่ได้หลายก็บ่ได้ได้เรือนเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เลยเจ็ด
เอออันนี้ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นคิดเห็นเพิ่นช่วยก็
โดยแม่ โดยแม่ก็ดีใจลูกเอ้ย
อ่าสาธุนบมือบุญคุณเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยลูก
อ่าก็ยินดีนำทางแม่ตาเพิ่นช่วยมาฮอดปานนี้ก็พี่น้องเอ้ย ก็ติดตามไปเรื่อยคือตอนนี้น่ะเบิ่งคืองานบ่เลินแต่ว่า เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดฉาบเด้เออบ่คือได้เฮ็ดอันอื่นเนาะมันบ่เวิร์บไปเลยได้เนาะอืมแต่ว่า
ดูเพิ่นเฮ็ดใน เฮ็ดภายในลูก แล้วก็ มื้ออื่นก็สิออกข้างนอกเนาะนี่นอกนี่แถวนี้นี่ก็อาจก็สิเห็น
แม่นแม่น แบบนี้ อ่า ก็คือสิแล้วอยู่ดอกแม่เนาะให้ฟังไปอีกสองมื้อสามมื้อ
โดย โดย
อ่าค่อยเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย โดย
ลุงแบบว่าโบกแล้วเนาะแล้วก็เทพื้นน่ะนะและว่าแม่ว่าสิขึ้นก้อนซั่นนะลูกเอ้ย
อืมบ่ปูกะโลก่อนบ่แม่
อืมจังซี่ ย่านมันเฮิงย่านว่ามันวิดวิด
ปูกะโลมันแล้วก่อนแม่เอ้ย
วิดแล้วก็ขึ้นบ่ได้หั้นนะมันหลายคนเว้าแบบนั้นลูก
เออบ่บ่มันยังอยู่ในช่วงเดือนแปดอยู่แต่ว่ายังได้อยู่
โอ้
เออบ่อยากให้มันจั่งบ่ได้ยับย้ายอิหยังนะแม่
โดย โดยลูก
อา
นั่นแหละบางคนว่าจังได๋ขึ้นบ่ได้ว่าซั่นเออก็มีหลายคนอยู่เว้านั่นก็ขึ้นไปซะก่อนซะซะก่อนเป็นหยัง
อ่า เดือนหยังจะได้น่ะ
ก็เดือนช่วงเดือนนี้แหละว่า
อืม
อืมไปเดือนสิบมันบ่ได้
จะได้แต่งแต่งของแต่งขันขึ้นเพราะว่าเป็นเอาเอาฤกษ์เอายามไว้แล้วก็บัดเราเฮ็ดแล้วอิหยังแล้วก็เราก็จั่งเฮ็ดเฮ็ดผูกแขนใหม่ซี้นะเอาไว้ซั้นซะ
โดย โดย
เนาะสิเป็นหยัง
เพิ่นบ่ได้เอาขึ้นก่อนนี่
บ่เทพื้นแล้วก่อนอะนะแล้วเราขึ้นแบบว่าเอามื้อเอายามไว้แล้วก็บัดเราสรุปแล้วเราก็จั่งผูกแขนก็ได้บัดนี้มื้อใดก็ได้บัดนี้น่ะอ่าผูก
อ๋ อ
โดย
แขนน่ะ
หามาแต่หาเอา
เอาหีดเอางามไว้แล้ว
เออ
มือมันเป็น
มื้อใดเราขึ้นก็ได้
อืมเรา
บัดนี้เฮาผูกแขนหาแต่ว่ามืองามนี่มันขึ้น
มื้อ หาแต่มื้องามแล้วพอได้เลยเดือนใดก็ได้บัดนี้เป็นจั่งซั้น
เข้าพรรษาแล้วบ่ให้เฮ็ด
เออ
ปีบ่งาม
เออๆๆ
ขี้ร้าย ปีแฮ่งซวย
เออ
อืมเพิ่นเว้าหลายคนลูกแบบนั้นนะแม่ก็
โดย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 
แบบผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
เออๆๆ
เพิ่นก็ว่าแนวนั้น
ฮีตตามคองเนาะ
เออ
โดย
เอาๆซั้นๆปรึกษากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะแม่เนาะ
โดยโดยนั้นยังว่าแม่ก็สิเว้ากับลูกอยู่ปรึกษากับลูกอยู่โดยโดยโดย
อาๆ พังเบิ่งเทโพกเทพื้นแล้วก่อนเนาะ อา
อ่าชาวพลก็แบบนั้นแหละลูก
โดยโดยโดย
ก็เผาขึ้นเออบ่ปูก็รู้หยังก็แล้วแต่แล้วแผวขึ้นก่อน
บ่ บ่ เดี๋ยวเราจั่งเฮ็ดนำดังก็ได้
โดย
เราก็นอนท่าอยู่นี่เนาะ
โดยลูก
เราก็บ่พาเขามานอนเนาะ
นั่นนั่นแหละลูกแต่ว่าขึ้นซะก่อนหั้นน่ะลูก
อา โดยโดย
แนวนั้น
อ่าไปไสเด้อแม่เด้อสบายดีแม่สบายดีเด้อแม่เด้อ
โดยโดยสบายดีลูก
<laughs> ลูกชายก็อยากเมื่ออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาจากเมื่อแล้วบ่หั่น
เอ่อเอาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาเยี่ยมมายามทางแม่อุษาพี่น้องเพิ่นมาแตะดำให้ดำนา
โดย โดย
ก็เมื่อยแหน่เพิ่นว่าแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะชีวิตคนเราก็ต้องสู้ต่อไปพี่น้องเอ้ย
จักเจ็บปานนี้แหละเจ็บแอวเจ็บเจ็บ
เจ็บโอ้แน่นอนแท้แม่
คือว่าลุก
<laughs> นอนม่วนปานหยังได้เจ้า
ตั้งแต่บ่ลุดหั้นนะลุกแต่บ่ลุด
<laughs> เออ
ก็โพดไปจักเด้อยู่ในนี้ว่าเออ
อ่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำสำหรับมื้อนี้เนาะก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางผู้หลักผู้ใหญ่เบิดสู่ผู้สู่คนที่ว่าให้การติดตามเนาะสนับสนุนเข้ามาทางช่องทางบ่แสนนี่เป็นสะพานบุญให้ช่วยเหลือทางครอบครัวแม่อุษาเนาะพี่น้องเนาะก็ให้อยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้องเด้อเนาะอายุมั่นขวัญยืนสำหรับมื้อนี้เนาะขอลำลาแล้วสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ